บ้านเราเลือก Royal Canin Limited Kit นะคะสำหรับแมวอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ คือชุดนี้คือมันเหมาะกับการที่แบบ
อืม
ลดกลิ่นของอุจจาระของแมวเรา ช่วยให้พลังงานเหมาะสมกับแมวที่ทำกิจกรรมน้อยในบ้าน
อืม ครับผม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือช่วยดูแลเรื่องก้อนขนในทางเดินอาหาร
นี่แล้วก็นี่ฮะเป็นแบบเม็ดด้วยนะครับผมอันนี้จะช่วยทำให้ย่อยง่ายแล้วก็ทำให้อุจจาระเนี่ยไม่มีกลิ่นนะแล้วก็ปรับเป็นก้อนได้ดีโปรตีนคุณภาพของเขาเนี่ยก็ดีด้วยอย่างที่บอกแล้วมันย่อยง่ายที่สำคัญนะครับพลังเหมาะสมกับน้องแมวกิจกรรมน้อยๆเลี้ยงอยู่ในบ้านแล้วก็ช่วยดูแลก้อนขนนะครับผมในช่องทางเดินอาหารด้วยยาอาหารจากไซเลียมครับผมนี่แล้ว
อืมตอนนี้นะคะคุณ
แล้วจะให้อร่อยนะคูณสองนะก็คือ
เอามาผสมกันค่ะ
อ่าผสมกันทั้งเปียกและแบบแบบเป็นเม็ดนะครับผม
เม็ด นะ
เอา อย่าแย่งน้อง
อันนี้มามีให้มามีให้มามีให้อ่าอ่าผสมเม็ดให้ให้เฮียนิดนึงนะคะอ่ะ
ผสมได้ก็อย่างที่บอกยิ่งผสมมันก็ยิ่งแบบ
ใช่นะคะอ่า
ได้ความอร่อยอร่อยเข้ามาอีก
ใช่สิทธิพิเศษสำหรับทุกๆท่านนะคะ เพียงแค่เข้าไปสมัครใน
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน Royal Canin Club
อ่า
แล้วในกล่องนี้คุณจะได้นี่บัตร คิว อาร์ Code นะคะ เพียงคุณสแกนแล้วก็เข้าไป add ในแอปพลิเคชัน
อ่าฮะ
Royal Canin Club เท่านั้นแหละ
ครับ
รับไปเลยส่วนลด
อ่า
หนึ่งร้อย บาทใช้ในครั้งต่อไป
อ่า
เอาง่ายๆเลยว่าเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน Royal Canin Club
อืม
ในนั้นจะมีสิทธิพิเศษแล้วก็กิจกรรมดีๆมากมาย
อ่าเดี๋ยวเขาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
ถูกอันนี้ก็คือเก๋มาก
ครับผม